สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
ก็เข้ามากันได้นะครับ อย่าลืมแทรก เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ เร็วแซ่ เร็ว อืม กดแชร์ออกไป กดแชร์ออกไป อย่าลืมแซ่อืม เข้ามากันได้นะ เพียงคนละ เก้าพัน
ท็อปดูข้างหลังโอ้งอกเยอะปะ
ไม่เยอะเท่าไหร่
เนี่ย
ไม่เยอะอะ เร็ว อืม
ต้องใช้แชมพูปิดผมขาว
อืม
แล้วมันจะปิดได้หมด
ใช่ ต้องแช่ไว้ห้านาทีเท่านั้น
แล้วล้างล้างออกมันไหลเลยอะไรไม่ดำหมดอ่ะ
ไม่มีไม่มี เป็นสมุนไพรชั้นสูงสุดพิเศษ
โอ้เอาไว้ในห้องน้ำต้องเป็นปีแล้วยังไม่ได้ใช้เลย
อืม
ทำใจไม่ได้ อะไรไหนอันนี้ค่ะเออ
อืม
ต้องใช้ อ่าใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่านี่เอียงแล้วเนี่ย เอียงไหมเอียง
เอียงอาจารย์โอจัดเลย
ไม่รู้ทำยังไง
ก็บิดข้างล่างไง เนี่ย บิดตรงเนี้ยอาจารย์โอจะเอาขนาดไหน จะเอียงไม่เอียงขนาดไหน บิดได้เลย
ไม่รู้สายตาโอ้เอียงอ่ะ
กดแชร์ออกไปแซ่
เขาสายตาเอียงว่าล่ะ
ไม่อะ
เขาก็ต้องทำเนี่ย
ไม่รู้ว่าเอียงขนาดไหนอะสิมา เร็ว เรเซ่
ท็อปอยู่ตะโกนได้ไหม
อืม สีสัน เอาเนี่ยนะ รายการของเราเนี่ยก็กดแชร์ออกไปก่อนแล้วก็ถามมันเข้ามาได้ดูที่คำว่าสดนะ นะคนจะชอบเข้ามาถามหลังจากรายการน่ะ มันจบไปแล้วชอบมาถามตรงนี้กัน นะ อืม อืม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนนะคะแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาไพ่ครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะข้างหน้านี้ดูสามวันนะคะ ดูไพ่ยิปซีเท่านั้นนะคะ ส่วนไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพนะคะดูส่วนตัวมีค่าครูทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะแล้วก็ ขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะดูสามอย่างนี้ โอนก่อนดูนะคะ อ่าทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะถ้าเกิดว่า ข้างหน้านี้นะคะดูข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาค่ะ ดูคำว่าสดสีแดงนะคะถ้ามีคำว่าสดแสดงว่ารายการสด ถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะถ้าเกิดไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่าเป็นเทปย้อนหลังนะคะถามไม่ได้แล้วนะคะ มีคำว่าสดสีแดงให้รีบถามนะคะกดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
มานะดูที่คำว่าสดนะ อืม
ไม่มีแชร์ค่ะ
ดูข้างบนครับเป็นตัวสัญลักษณ์แชร์ครับนะ ถ้ามี
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามให้อายุมาก็ดีนะคะ อายุนะไม่ใช่วันเดือนปีเกิดนะคะเอาอายุ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ต้องแชร์ก่อนนะคะแชร์เป็นสาธารณะนะคะคือเป็นรูปลูกโลกนะคะถ้าเป็นแบบเฉพาะเพื่อนมีคนสองคนเงี้ยแสดงว่าอันนั้นไม่แชร์ไม่ได้นะคะ มันจะไม่ขึ้นผู้แชร์ให้นะคะ แล้วก็ถ้าแชร์ไปเข้ากลุ่มนะคะถ้าเขาไม่อนุมัติโพสต์มันก็ไม่เข้านะ
มาแล้วสิบเจ็ด
อ้อมสิบเจ็ดหนูกับคนที่ชื่อเสือจะมีโอกาสได้กลับมาคบกันอีกไหมคะ
เสือ ต้องไปคุยกันก่อนนะไพ่ว่างั้นนะนะคือต้องไปคุยกันก่อนนะ อืมการจะได้คบหรือไม่ได้คบคือต้องไปเจอกันแล้วคุยกันก่อนเพื่อทำความเข้าใจกันก่อนไพ่ว่างี้นะ อืม เสืออืมอืม
ก็ก็ยินดีคุยกับคุณนะคะ อย่างที่อาจารย์ท็อปบอกยินดีคุยคุยได้คุยตกลงกันก่อนว่าจะกลับมาคบอะไรอย่างเงี้ย ครับดูดิ
อืม
แผลใหม่มาอีกแล้ว
อืม
ไม่รู้โดนอะไร อืม ฟลุกยี่สิบสามผมจะหายจากโควิดไหมครับ
หาย ไพ่มันบอกยังไงโควิดก็ต้องหายวันใดวันหนึ่งก็ต้องหาย โควิดที่นานที่สุดคือห้าร้อยห้าสิบวัน อยู่ในอเมริกา
หายนะคะยังไงดื่มน้ำด้วยดื่มน้ำสะอาด เยอะๆเพราะงั้นเดี๋ยวก็จะหายแล้วนะคะจ๋ายี่สิบแปดคนที่เขาติดต่อมาเรื่องคอนโดเขาจะซื้อสัญญาห้องห้องของเราไหมคะ
อืม
เขาจะซื้อสัญญาห้องของเราไหมคะ
ยังอ่ะ ยังอ่ะไพ่บอกยัง
เฟรมเฟรมไม่ได้แชร์นะคะ
อืม
แชร์ใหม่นะคะ แชร์แล้วอีฟเออคืออยู่ด้วยกันตลอดไปนะอาจารย์ดูสามวันเองนะคะข้างหน้านี้นะ
ไม่อาจารย์ดูแค่ว่าสามวันนี้ได้อยู่ด้วยกันไหมหรืออยู่ได้ได้อยู่ด้วยกันไหมแค่นี้นะสามวันนะ
ไม่ไม่เขายังไม่ได้แชร์เข้าใจป่ะ
ขอให้ไม่ได้แชร์กันข้ามไปเลย
แชร์แล้วอีแฟนหายไปเดือนหนึ่งแล้วไม่ติดต่อมาเลยเขาจะกลับมารับผิดชอบเรากับลูกในท้องไหมคะ
พูดตามหน้าไพ่นะ
อ้าวอีฟนะแฟนหายไป
สามวันนี้นะ สามวันนี้นะ
เดือนหนึ่งแล้ว กลับมาคืนดีค่ะ
ไพ่สามวันนี้นะดูแค่สามวันนะ
กลับมานะคะ กลับมา เฮ้ยไม่รู้เลยใช่ไหมว่ามีลูกอะ่ะ แต่ไพ่บอกกลับมานะคะ จะรู้หรือไม่รู้ก็ตามเขาจะกลับมา อ่ะ ฟลุกแอบแซบสาธุครับ ส้มสามสิบ เอ่อ คุณเฟรม เฟรมหรือเฟิร์มอะไรเนี่ย
ไม่มีถ้าไม่อะ
จะจะต้องดูคนอื่นเขานะคะ ว่าเขามีคำมีสัญลักษณ์อะไรนะ ส้มสามสิบ จะมีคนช่วยเรื่องเงินไหมคะ
ไม่มีอ่ะช่วงเนี้ย สามวันนี้ไม่มีนะ
ไม่มีใครช่วยเรื่องเงินเลย
อืม
แล้วไปขอยืมผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่เดี๋ยวจะด่าให้อีกนะ สามวันนี้เท่านั้นนะคะ จี ยี่สิบห้า วันนี้เอ็มจะตอบไลน์หนูไหมคะ
ตอบ
ตอบค่ะ อ่ะมีละ เฟิร์ม เฟรม เฟรม
ดูแค่สามวันนะ
หนูกับแฟนจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปไหมคะ แชร์แล้วค่ะ
สามวันนี้นะครับนะสามวันนี้ก็คือว่ามัน
ได้อยู่ภายในสามวันนี้
อืมสามวันนี้นะดูแค่สามวัน
ได้อยู่ด้วยกัน
อืม
ดูสามวันบอกแล้วนะคะ ดูสามวัน
อืม
ถ้าจะดูทั้งชีวิตเนี่ย
ต้องไปดูในวิชาโหราศาสตร์ไทย เอาพูดตรงๆ
โหละ
โหราศาสตร์ไทย
เออ
อืม
แอนสิบหก จะได้เป็นแฟนกับพี่ฝนไหมคะ
ว่าพูดตามหน้าไพ่นะ มีโอกาสสูง
แล้วกันมั่นคงด้วยนะคะ
อืม
เขารู้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เขาก็จะกลับมานะคะ
อืม
แป้งสิบหก แฟนเก่าชื่อนนท์เขายังส่องดูชีวิตเราบ้างไหมคะ ไม่เลย
อืม ไม่มีใคร
โดยทิฏฐิของเขาเขาไม่ส่องเขาไม่ส่องเลยโดยทิฏฐิของเขา
กดแชร์ออกไปแซ่
สามวันนี้เท่านั้นนะคะ
ดู ดูพลังลูกตาอาจารย์โอ
อะไร
ดูพลังลูกตาอาจารย์โอ เห็นไหม ฮะ กดแชร์ออกไปเซ่ ดูเวลาแล้วมา ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริ หนึ่งห้า นะตามนี้ครับ แล้วผมนะ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะแต่ถ้าจะดูดวงขอแบบขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับนะ
อ่ะดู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 
อืมไหนดูดิ
เนี่ยเฟรมนะที่ที่ไม่ได้แชร์ตอนแรกแล้วแล้วมาถาม
อืม อืม แล้วยังไงอ่ะ
นี่ไง ถามอีกข้อหนึ่ง
ทำอย่างไรเหรอผมไม่ดูไม่ดูนะผมดูให้คนละหนึ่งคำถาม อินมหาเสน่ห์ครับมาบูชาได้ครับหลังไมค์ครับถ้าคุณอยากรู้นะไพ่ใบนี้อันนี้มันยิ่งกว่าไพ่อันนี้เป็น อินสมานพลังล้าวคืนพลังรักโดยอินมหาเสน่ห์เมตตามหานิยม
ผู้ใหญ่เอ็นดูผู้ชายชอบผู้หญิงชอบ
สำหรับคนที่อยากได้คนรักคืนกลับมานะเอาบอกได้แค่นี้นะถ้าเชื่อก็กลับมาบูชาแค่นั้นนะ
แล้วก็สำหรับคู่รักที่บาดหมางใจกันก็สามารถจะสมานพลังลาวได้นะคะ
ไปแล้วนะครับนะหมดเวลาแล้วไปแล้วครับนะ